สนุน แล้วคำว่ามาดามบ้านนาสวีเดนน่ะ มันมีแฟนคลับอยู่แล้วค่ะ มี เอฟ ซี อยู่แล้ว มันก็เลยง่ายทุกคน พอวันลงคลิปอะไรไปนะคะ ยอดวิวแบบเยอะมาก เยอะมากจนเราได้ สี่ร้อย เหรียญนะคะ สำหรับคนที่ทำเพจอยู่นะคะ ก็น่าจะเข้าใจเนาะ เพราะทีเนี้ยวัน วัน วันเลยคิดว่ามันได้ง่าย เปล่าเลยค่ะทุกคน มันไม่ง่าย แล้ววันก็มาทดลองเปิดอีกสองช่อง สองเพจนะคะ แล้ววันก็สรุปได้ว่า ถ้าเราไม่ คอนเทนต์เราไม่ดีจริงน่ะ เราทำไปเรื่อยๆ ยากค่ะ วันเป็นคนที่ทำแล้วจริงจังมาก มีความรู้เรื่องการทำเพจ เพราะว่าเราประสบความสำเร็จมาแล้วหนึ่งเพจใช่ไหมคะ เรียกว่าเรามีความรู้ เราเอาความรู้ทุกอย่างมาทำ ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จแบบที่เราคิดไว้ค่ะ ปัจจัยที่จะทำให้เพจประสบความสำเร็จและช่อง YouTube เองนะคะ หนึ่ง เราต้องมีความรู้เรื่องระบบก่อนค่ะ ระบบ YouTube กับ Facebook ต่างกันนิดหนึ่งนะคะ ต่างกันตรงที่ YouTube ยังคงมีกฎ sub for sub คนที่จะมาดูเรากดติดตามเราชอบเราต้องชอบเราด้วยใจจริงนะคะ ต้องจริงๆ ต้องชอบเราจริงๆ คำว่าชอบเราจริงๆ ก็คือมาดูคลิปเราอย่างต่อเนื่อง ระบบเขาใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจจับนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาด้วยการแลก sub แลกวิว ระบบจะดีดออกไปค่ะ หรือที่ช่องใหม่ๆเขาจะไปบ่นกันว่า sub หาย sub หาย คนกดติดตามหาย ก็เพราะว่าเขาได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจ และ Facebook ต่างจากตรงนี้ค่ะ ส่วน Facebook ก็คือต้องการ sub for sub ค่ะ คือคุณมาดูฉัน ฉันไปดูเธอ คน อ่า ก็เรียกว่าเขากำลังทำการตลาดแย่งส่วนแบ่งของ TikTok และ YouTube เหมือนที่วันพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ Facebook เราต้องไปดูคนอื่นด้วย ส่วน YouTube เราไม่ต้องไปดูใครค่ะ ทำคลิปของตัวเองให้ดี แล้วเดี๋ยวระบบเขาจะส่งคนดูมาหาเราเอง แต่ Facebook ไม่ใช่ ถ้าคลิปเราดีจริงนะคะ เราต้องทำการตลาดด้วย วันเรียกมันว่าทำการตลาดด้วย ก็คือไปโปรโมตตัวเราด้วยนะคะ ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแตกต่างกันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เอ่อ ติดเหลืองโดนจำกัดรายได้ค่ะ หาไม่เจอค่ะ ทั้งเฟซและเพจ ก็คือการทำเพจนะคะ อันดับแรกเลยเพลงที่เรา อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ของเรา อย่าไปทำค่ะ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของเรา ทั้ง YouTube และ Facebook นะคะ อย่าทำค่ะ เพราะถ้าคุณติดเหลืองติดแดงติดอะไรมาก็ตามเรื่องของคุณเลยบอกแล้วนะคะ วัน เข้มอีกแล้วดุอีกแล้วดุอีกแล้ว ก็คือ เอ่อเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ เรียกว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเราไม่ควรเอามาทำเพื่อสร้างรายได้แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราจะเอาได้ไหม ได้แต่เราต้องทำใจและต้องมีสามัญสำนึกว่ามันไม่ใช่ของเรา เพลงที่ไม่ใช่ของเรา โอกาสที่จะติดเหลืองติดแดงสร้างรายได้จำกัดรายได้มีไหม มีแน่นอน มันจะมีตอนไหนเท่านั้นเอง เพราะมันไม่ใช่ของเรา คลิปที่ไม่ใช่ของเรานะคะ เช่นการไปดูดคลิปคนอื่น การไปเอาคลิปจาก <coughs> TikTok คนนั้นคนนี้ การไปใช้รีมิกซ์เสียงคนอื่น มันไม่ใช่ของเรา สักวันหนึ่งมันจะมีปัญหาค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะมีตอนไหนเท่านั้นเองนะคะ แค่เราให้เรารู้กฎง่ายๆที่เราต้องรู้ทั้ง YouTube และเพจก็คือ อะไรที่ไม่ใช่ของเรา มันเรียกว่า เราจะกล้าหน้าด้านเอามาสร้างรายได้เหรอ ถามว่าวันเอาของคนอื่นมาใช้บ้างไหม เอาค่ะทุกคนก็เอามาเหมือนกัน แต่เราก็มีสามัญสำนึกว่าอันนี้มันไม่ใช่ของเรา ยกตัวอย่างนะคะ ช่องที่วันไปเปิดช่องเสียงธรรมชาติ วันไป เวลาเราทำ short clip นะคะทุกคน เวลาเราทำ short clip ใน YouTube เราสามารถรีมิกซ์เสียงได้ทุกเสียง เราสามารถใช้เสียงคนอื่นได้ทุกเสียงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าระบบ short clip ปลดล็อกเรื่องของลิขสิทธิ์ลง ก็คือพวกลิขสิทธิ์เพลงอะไรอะไรแบบเนี้ยไม่ไม่ค่อยเข้มเหมือนเมื่อก่อน แต่คลิปปกติเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นการทำ short clip เราทำได้ เราเอาเสียงเสียงที่เราคิดว่ามันแบบเข้ากับคลิปของเรา เราไปรีมิกได้ทำได้เลยค่ะทุกคนทำได้เลยวันลองทำมาแล้วนะคะ แต่ในการเอาเสียงที่เรารีมิกวันไปเจอเสียงธรรมชาติเสียงหนึ่งคือเสียงธรรมชาติอะเสียงที่มันผ่อนคลายเสียงนกร้องเสียงน้ำตก เอามาตัดเป็นคลิปยาว ปรากฏว่ามีลิขสิทธิ์ค่ะทุกคน short